อ้าวอ้า กูทำอะไรผิดมึงต้องยิงกูมึงจะตีกูทำไม กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็พบกับผมกับ trollman ในรายการอาทิตย์นี้ทีเอฟ2 เอามาเล่น ทีเอฟ2 เหมือนเดิมนะฮะ กลับมาในเซโรเอาของ spy และอะไรอะฮะเดี๋ยวดูโอ้อะไร เหรอ ไปไหนแล้ววะอุ้ยนี่ อะไรเพื่อน เดี๋ยวก่อนนะ เราต้องไปอยู่ข้างหลังมันให้ได้ครับเราจะมาเล่น spy แทงหลังพวกแม่งกันเลยนะฮะซึ่งผมบอกเลยว่าผมไม่ค่อยได้เล่น spy เลยเว้ยเอาจริงๆ คือแบบเอาส่วนมากผมก็จะเล่นแบบ Demoman เห็นปะที่ผมเล่นอ่ะผมก็ main Demoman อะไรเงี้ย ส่วนตัวอื่นผมจะกากมากเพราะฉะนั้น โทษครับที่ผมกากนะผมกากตัวนี้มาก เชี่ย mission end 30 second วิ่งเร็ววิ่งวิ่งวิ่งไป cap ก่อน Oh my god no no 20 วิ20 วิเอาให้ทันให้ทันเร็วเพื่อนเฮ้ย เนียน cap ไอสัตว์เนียน cap วายวายอ่ะ นี่กูเองเพื่อนมึงกูเองเพื่อนมึง โอ้อะไรวะเพิ่งเริ่มเกมเองครับพ่อหนุ่มเพิ่งเริ่มเกมเอง อะไรเนี่ย Oh my god why let's go boy อ้าว let's go boy ผมมากับเซต Ambassador และมี spy ที่คน donate มาให้ครับผมจำชื่อไม่ได้ต้องขอโทษด้วยนะฮะแต่ว่าขอบคุณมากและ Deadlinger และนี่ ดู คนโหดเท่านั้นที่ทำงี้ได้เว้ย เจ็บจังไม่เจ็บหรอก Why can't we be friends? Why can't we be friends? Why can't we be friends?
We have lost control.
Why? แม่งมีคนตามกูมาแล้วไง trollman ตัวจริงไหมครับ เหี้ยแล้วไง กูสานี้จากความเป็นไทย เล่นหนูปะไอ้เหี้ยกูทำอะไรผิดวะถามหน่อย โอ้เจียแพรแมส อะไรเพื่อนนะ อ้าวเจ็บจังใช้แฟนโอตีมันไม่สงสัยเหรอว่าทำไม spy ตายง่ายจัง แฟนโอตีมันเท่าไหร่นะผมจำไม่ได้แล้ว15หรือเปล่าหรือ5มันตีแบบ damage น้อยน้อยเดี๋ยวผมรอคนนะ Why can't we be friends? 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 Cap เร็วเพื่อน cap เร็ว Let's go boy โอเคให้เพื่อน cap ไปฮะเราจะไปอยู่ด้านหลังมัน อ้าวอ้า กูทำอะไรผิดมึงต้องยิงกูมึงจะตีกูทำไม อ้าว มันไม่เห็นกูใช่ไหมดีมาก เข้าไปฆ่าแม่งเลย นี่แน่ว้าว ว้าว ว้าวเป็นไงล่ะฉันนี่แหละจะเป็น spy ที่ดีที่สุดในโลก เนี่ยดูฉันนะฉันจะฆ่ามันให้ดูเนี่ยดูนะ ดูนะ เฮ้ย นายทำอะไรนี่เป็นที่แคปของฉันนายทำอะไรดีตายเลย เอ้า แม่งเอ้ยตามล้างจองผลาญกูจังเลยกูทำอะไรให้มึงยังเอ้ากูยังไม่ตายไอ้โง่ ขอโทษครับผมขอโทษที่ว่าคุณโง่นะครับแต่ผมต้องจำเป็นต้องฆ่าคุณจริงๆนะครับคุณสเกล Why can't we be friends? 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 ทำไมมึงไม่ตายวะเฮ้ยตายที No fuck you Get the fuck out of my way. Oh no man Jesus Christ man no please God oh
The control point is being contested.
Ouch ouch oh ไอ้เหี้ย อย่าฆ่ากูเลยอย่าฆ่าฉันนะอย่าฆ่าฉันนะฉันยอมตายฉันไม่อยากตาย ฉันไม่อยากตาย ไม่อยากตาย อ้าว แม่ง back burner เผาหลังกูตายเลย เฮ้ยพวกนายอยากตายใช่ไหมเฮ้ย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 มันเห็นกูไหมเนี่ย Why can't we be friends? Why can't we be friends? นี่แหละ Crusader Online
Mission ends in 10 seconds. Alert.
เฮ้ย
Our control point is being captured. 5, 4, 3, 2, 1.
เอา No man why เฮ้ย mission end in 30 second เร็วเข้าเพื่อนเร็วบุกบุกบุก go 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 ไม่อยากให้เหมือนรอบที่แล้วที่วิ่งไปไม่ทันเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า go you can do it man you can do it just do it make your dream come true make your dream come true อ่ะ just do it just do it just อ่ะ กูไม่อยากจะรู้ว่ามึงมีคริ เอ็มบาสดอร์ทำไมผมไม่โดนหัวเลยวะ เออลืมไปกูกากนี่หว่าไอ้เหี้ย นี่ <laughs> ตายเอง what the fuck man เย้ เย้เสมอกันฮะ เราต้องรอตัดสินรอบต่อไปฮะ มึงจะหนีไปไหนฮะ เย้ <laughs> วู้ฮู้ของกะ <laughs> ของกะ โอ้ชอ้าว อุ้ยอุ้ยอุ้ยรอดมาได้ไงวะ อุ้ยเกือบตายแล้วเพื่อนเอ้ยเกือบตายแล้วเพื่อนเอ้ยเฮ้ยไพโล ว้าว Heal heal me heal me please เอ้าเฮ้ยไม่ กูตายเลย แม่งเฮ้ย
We have lost control point.
อ้าวเฮ้ยไม่ได้แล้ว อย่ายอมมัน แล้วทำไมเราต้องสร้าง sentry ตรงนี้ด้วยฮะนาย teleport มึงสร้างแค่นี้ทำไมล่ะนาย Why can't we be friends นี่เนี่ย อ้าว เฮ้ยเฮ้ยแทงหลังก่อนตายได้งงเลยกูงงเลย เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นรู้สึกสเกลจะวิ่งผ่านหน้าผมมาแล้วผมก็แทงหลังแม่งอะ เอ้า คือหลังจาก Deathlinger แบบอัปเดตโดน nerf ใหม่จำได้ป่ะ Deathlinger จะไม่สามารถแบบอมตะถึงจะโดนยิงแล้วเลือดยังไงก็ต้องลดอ่ะ ถ้าคุณโดนขี้เต็มหน้า Deathling ก็ช่วยคุณไม่ได้แม่งกูโคตรร้องอ่ะจะบอกเลย แม่ง ตอนนั้นแม่งแบบมีแต่คนทำรูปแบบ RIP Deathling อ่ะเออเพราะมันเป็น Deathling มันตายไปแล้วอ่ะนี่แค่แบบร่างโคลนนิ่งของมัน โคลนนิ่งที่แย่มากๆเฮ้ยนี่เราจะแพ้เหรอไม่เอานะเพื่อน ฉันไม่ต้องการแบบนี้นะเพื่อน แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย โอเคนะครับก็วันนี้สำหรับวันนี้ก็พอกันแค่นี้ก่อนนะฮะสำหรับวันนี้แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับราตรีสวัสดิ์ทุกคน